สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีที่ พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับอดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ได้ถูกดำเนินคดีภายหลังจากที่มีคลิปเจ้าตัวนั้นพร้อมกับลูกน้องเนี่ยนะครับไป ทรมานผู้ต้องหายาเสพติดจนกระทั่งเสียชีวิตทำให้สังคมนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ในวงกว้าง แต่ว่าหนึ่งในคนที่พลอยตกเป็น ที่จับตาของสังคมก็น่าจะเป็นพิธีกรหญิงอย่างใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์ซึ่งนอกจากจะเป็นแฟนสาวของฝ่ายชายแล้วเธอยังเป็นลูกสาวของนายตำรวจที่เป็นเจ้านายของทางด้านผู้กำกับโจ้ด้วย หลังจากที่ตัวเธอนั้นเก็บตัวเงียบมาสักพักหนึ่งนะครับล่าสุดเธอก็มาเปิดใจให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแซ่บทะลุจอของช่อง GMM Grammy 25 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเจ้าตัวยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของตัวเองถึงขนาดบอกว่าหากที่ผ่านมาตนเองไม่ได้กำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างเนี่ยก็อาจจะไม่มีชีวิตมานั่งให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับบอกว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันส่งผลกระทบรุนแรงแบบที่เราตั้งคำถามว่าความทุกข์ของมนุษย์มันเป็นไปได้ขนาดนี้เชียวหรือใครไม่ประสบพบเจอก็ไม่น่าจะมีวันเข้าใจหรือว่าเข้าถึงได้นะครับเพียงแต่ว่าเราเชื่อมั่นในครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่ชายมีพี่สะใภ้มีครอบครัวเป็นหลักยึดในจิตใจไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีชีวิตหรือว่ามานั่งหายใจหรือแม้กระทั่งมานั่งให้สัมภาษณ์ในวันนี้ได้เลยครอบครัวและก็ความรักและก็กำลังใจจากทุกคนไม่น่าเชื่อว่ากำลังใจจากคนที่เราไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ามันก็มีค่าได้ขนาดนี้นะครับ ยืนยันยังไม่ได้มีการแต่งงานเกิดขึ้นนะครับเผยเป็นความผิดพลาดในเรื่องการสื่อสารของเจ้าของห้องเสื้อดังซึ่งอีกฝ่ายก็โทรมาขอโทษแล้วไม่ได้มีการแต่งงานไม่มีพิธีมงคลสมรสตามรูปที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดด้วยความที่ตัวพี่ปลาหรือว่าคุณปลาฟินาเล่นะครับก็ได้โทรมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวบอกว่าพี่ปลาก็ขอโทษทั้งตัวเตยและก็ครอบครัวที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงนะครับซึ่งพี่ปลาเองก็ได้ลงชี้แจงอธิบายไปแล้วว่าเป็นการไปพบสมเด็จพระสังฆราชกันทั้งครอบครัวจึงเป็นการแต่งกายที่เหมาะสมเท่านั้นเข้าใจนะฮะเพราะว่ารูปเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันและมีความคล้ายมากแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปทำอะไรเพราะฉะนั้นคนก็จับโยงไปได้หมดจะโยงอะไรก็โยงได้จริงๆเนี่ยมีภาพรวมครอบครัวเจ้าบ่าวสาวด้วยแต่ว่ามัน เป็นภาพส่วนตัวซึ่งเราไม่ต้องการให้มีใครมาจับโยงในเรื่องนี้อีกแล้วแค่นี้ก็หนักมากพอแล้วเพราะฉะนั้นบอกว่าถ้าเตยลงภาพครอบครัวอีก คนที่ส่งผลกระทบมันก็ยิ่งเพิ่มวงกว้างเข้าไปอีกนะครับแล้วก็บอกว่า ขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องที่เข้าใจก็จะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรต่ออย่างแน่นอนตั้งแต่กระแสทุกอย่างเข้ามามันเยอะมากรอบด้านอะไรที่ไม่เป็นความจริงเราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรมากนักยิ่งตั้งแต่ต้นเกิดเรื่องเนี่ยก็ตัดโซเชียลออกไปเลยเพราะมันจะเกินที่จะทนได้ไหวก็ยังทำงานอยู่และก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนในช่องด้วยที่มีความเข้าใจเรื่องนี้ก็มองด้วยจิตใจเมตตาและเป็นธรรมไม่ได้รู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งถูกรู้จักกับคนคนหนึ่งและการที่คนคนนั้นกระทำความผิดเราผิดด้วยหรือทุกอย่างเรารู้ดีอยู่แก่ใจคนรอบข้างที่รักเราที่รู้จักมาตลอดชีวิตก็รู้ดียังไงก็ยังรักในอาชีพนี้และคงทำงานต่อไปนะครับก็บอกว่ารู้สึกแย่ไหมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วมีกำลังใจนะครับต้องบอกว่าเรามีหลักยึดเป็นครอบครัวคนที่เรารักและใจเราเองที่รู้อยู่เต็มอกว่าอะไรเป็นอะไรบอกได้เลยว่าทำงานในวงการสื่อมาตลอด10 ปีมีความเข้าใจในความเป็นคนในวงการนี้นะครับและถ้าถามว่าหนักไหมก็ต้องบอกว่าหนักมากและผ่านมันไปได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาก็ต้องบอกว่าวันที่เข้มแข็งก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมเธอก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งให้กับเธอนี่ครับ สำหรับ ตัวใบเตยพรพจีนะครับตอนนี้ก็บอกว่า กระทบหนักเหมือนกันแต่ว่ามีกำลังใจจากครอบครัว เดี๋ยวถ้าทุกอย่างผ่านไปก็จะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรเหมือนเดิมนะฮะก็ส่งกำลังใจให้เธอในฐานะคนในวงการสื่อด้วยกันขอให้ มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้และก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ววันครับ